สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นรวมถึงอสาธารณญาณ6อสาธารณญาณ6นั้นถือว่าเป็นความรู้ความสามารถพิเศษ มีเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหากรุณาสมาบัติญาณเป็นอสาธารณญาณข้อที่4ของพระองค์ พระญาณอีกอันหนึ่งที่เป็นเหตุให้เรียกพระองค์ว่า มหากรุณิโก พระผู้มีกรุณา ก็คือมหากรุณาสมาบัติญาณนี่แหละ แล้วก็เป็นบทสวดที่เขานิยมสวดมาก มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตเนี่ยเป็นต้นนะ ก็อาศัยพระมหากรุณาอันนี้แหละเป็นเหตุให้สดุดียกย่องสรรเสริญพระพุทธเจ้า พระมหากรุณาสมาบัติญาณอันเป็นปัจจัยให้พระผู้มีพระภาคเจ้า แผ่พระมหากรุณาอันเป็นไปโดยนัยต่างๆ ด้วยความที่พระองค์นี้ทรงพระประสงค์ จะนำหมู่สัตว์ผู้ถูกทุกขธรรมเป็นอเนกมีราคะเป็นต้นและมีชาติเป็นต้นรบกวนให้ออกจากทุกขธรรมเหล่านั้น คือถ้าสังเกตดูตามนี้นะว่าความทุกข์ของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยแบ่งกลุ่มใหญ่ๆอยู่สองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือมีราคะเป็นต้นก็หมายถึงกิเลสที่เล่นงานครอบงำย่ำยีความเศร้าหมองทางจิตใจ กลุ่มที่สองก็คือ ชาติชรามรณะเป็นต้น นี้พระองค์นี้เห็นความทุกข์ที่เกิดจากกิเลสเห็นความทุกข์ที่เป็นไปในวัฏฏะ กรุณาก็กระตุ้นเตือนปรารถนาที่จะบำบัดทุกข์ให้แก่สรรพสัตว์ดังนั้น อย่างข้อความในปฏิสัมภิทามรรคที่คัดลอกมาว่า พระมหากรุณาสมาบัติญาณของพระตถาคตนี้เป็นไฉน คือพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงเห็นด้วยอาการเป็นอันมากจึงมีพระมหากรุณา แผ่ไปในหมู่สัตว์ หมู่สัตว์ก็พวกไหนเนาะ แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเราทั้งหลายก็เป็นอารัมมณปัจจัยของมหากรุณาของพระผู้มีพระภาคเหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าตอนนั้นเนี่ยพระองค์แผ่กรุณาให้เราแล้ว พระองค์กรุณาเราว่าอย่างไรบ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายทรงเห็นอยู่ว่าโลกสันนิวาส ถูกไฟเนี่ยเผาให้เร่าร้อนจึงทรงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์ ถูกไฟไฟก็แบ่งเป็นสองกลุ่มมาไฟคือกิเลสกับไฟคือชาติชรามรณะเป็นต้น มันไฟเหล่านี้แผดเผา พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเมื่อทรงเห็นว่าโลกสันนิวาสยกพลแล้ว ยกไปไหน ยกพลไปไหน ยกไปเข่นไปฆ่ากันไปประหัตประหารกันเป็นต้นเนี่ยนะ ก็ลักษณะอะไรนะยกกองทัพไปนะไปเข็นไปฆ่าไปสู่แดนประหารไปประหัตประหารกัน เคลื่อนพลแล้วก็ยกพลเคลื่อนพลนะ ขณะเดียวกันก็ไอ้ที่ไปนี่ก็ไปทางผิดนะ อะไรเป็นเครื่องวัดว่าไปทางผิด ก็เพราะเป็นการเดินทางไปสู่นรกเปรตอสุรกายและเดรัจฉาน โดยมาก น้อยนักนะจะไปที่ไหนไปเพื่อเจริญกุศลกรรมบท เราจะไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่เนี่ยนะไปเพื่อเจริญกุศลกรรมบท เช่น ฉันไปครั้งนี้นะจะไปเจริญสัมมาวาจา ไปครั้งนี้จะไปเจริญสัมมาสังกัปปะไปครั้งนี้จะไปเจริญสัมมาอาชีวะไปครั้งนี้จะไปเจริญสัมมาวายามะไปเนี่ยจะไปเจริญทานไปเจริญศีลไปเจริญภาวนาเป็นต้น น้อยนักที่จะคิดแบบนี้โดยมากคิดอย่างอื่นมากกว่า คิดอย่างอื่นมากกว่าเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์โลกเนี่ยนะเดินผิดทางแล้ว เรียกว่าปฏิบัติผิดนะคำว่าเดินผิดเน้นก็คือปฏิบัติผิดปฏิบัติด้วยทุจริตทั้งหลาย โลกถูกชรานำไปไม่ยั่งยืน นะ ก็ที่เรานั่งอยู่ก็นั่งรอชรา เดินรอชรา นอนรอชรา อิริยาบถสี่ที่เป็นไปเนี่ยนะชราเนี่ยนำไปหมดเลย โลกไม่มีที่ต้านทาน ไม่มีที่ต้านทานนี่หมายความว่า เวลาป่วยไข้เนี่ยนะมีอะไรมาต้านทานได้บ้าง พันโลกไม่มีที่ต้านทานนั้นเวลาเจ็บเวลาป่วยเป็นต้นเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรมาต้านทาน โลกไม่เป็นอิสระโดยเฉพาะเนี่ยนะอันนี้โลกไม่มีที่ต้านทานไม่เป็นอิสระโดยเฉพาะอันนี้คือข้อเดียวกัน หมายความว่าถ้าเจ็บป่วยถ้าไม่สบายเป็นต้นเนี่ย ใครที่จะช่วยแบ่งเบาภาระให้แก่ใครจริงๆได้ไหมป่วยแทนกันได้ไหมเป็นต้นเนี่ยก็ไม่ได้ อย่างมากก็ช่วยดูแลรักษาที่เรียกว่า บำรุงผู้ไข้อันนี้ได้แต่ว่าไอ้ความเจ็บป่วยจริงๆนี้ไม่สามารถที่จะ ช่วยกันได้ถ้าเขาเป็นเอดส์จำเป็นเราต้องไปขอเชื้อเข้ามาด้วยไหม ไม่จำเป็นอะไรเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆโลกไม่เป็นของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป อันนี้หมายถึงว่า ถ้าตายไปแล้วเนี่ยนะจะเอาอะไรไปด้วยได้ นะสมบัติในโลกนี้ก็เป็นของคนในโลกนี้แหละ โลกพร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหา เป็นทาสแห่งตัณหาใช่ไหมรู้สึกว่าพอบ้างไหม น้อยนักที่จะมีความรู้สึกว่าพอตอนแรกนะคิดว่าถ้ามีสิ่งนั้นบอกว่าพอละ พอไปมีเข้าจริงๆมันน่าจะเพิ่มอีกนะ มันก็จะแค่ว่าเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนแรกดูเหมือนจะพอเป็น แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยพอไม่เป็น พระองค์จึงบอกว่าโลกเนี่ยพร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหา สี่ข้อนี้เรียกว่าธรรมมุเทศนะคือหนึ่งโลกอัญชรานำไปไม่ยั่งยืนหัวข้อธรรมที่หนึ่งนะสองโลกไม่เป็นใหญ่เนี่ยนะไม่เป็นอิสระก็คือไม่มีอะไรต้านทานหมายถึงความเจ็บป่วย สามโลกไม่เป็นของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไปก็คือตาย สี่โลกพร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหาสี่ข้อนี้เขาเรียกว่าธรรมมุเทศ ธรรมมุเทศสี่ข้อนี้แหละที่ทำให้รัฐบาลกุลบุตรฟังธรรมมุเทศของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยออกบวช แล้วก็ปฏิบัติอยู่ไม่นาน12ปีเองก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ต่อไปโลกไม่มีที่ต้านทานไม่มีที่หลีกเร้นไม่มีที่พึ่งไม่เป็นที่พึ่งของใคร เราหาที่หลบหาที่หลีกหาที่พึ่ง หาอะไรมาพึ่งเพื่อจะได้ไม่แก่ไม่ตายเนี่ยทำได้ไหมทำยังไงเราจะได้พ้นจากความแก่และความตายหลบไปอยู่ตรงไหนดีเนาะ ไปหาอะไรนะไปอยู่ ขุดหลุมอยู่หรือเนี่ยนะ เมืองบาดาลอยู่หรือว่าหนีไปอยู่ณจุดใดนะจะได้เป็นที่เร้นจะได้เป็นที่พึ่งจะได้เป็นที่หลบอ่ะนะ สัตว์โลกเนี่ยฟุ้งซ่านไม่สงบ ฟุ้งซ่านก็ฟุ้งจริงๆอ่ะนะก็นั่งแล้วก็คิดไปเรื่อยหาความสงบเนี่ยหายากเหลือเกิน ไอ้คำว่าฟุ้งเนี่ยมันก็แปลประกาศถึงความทุกข์ของหมู่สัตว์เนี่ยมันทุกข์ ทุกข์จนเรียกว่าหาความสงบความประณีต ความอิ่มอยู่ในตัวนี้ไม่มีเลย โลกสันนิวาสนี่มีลูกศรถูกลูกศรคือกิเลสเสียบแทงเอาไว้ อันไอ้ความเศร้าหมองที่เสียบแทงอยู่ในใจเนี่ยนะก็เหมือนกับอะไรนะเหมือนกับอักเสบภายในใจอะนะเป็นใจที่อักเสบอยู่ตลอดเวลา ถ้าร่างกายอักเสบเขาเรียกว่าบอบช้ำใช่ไหมถ้าใจอักเสบล่ะเป็นยังไง ใจที่อักเสบนั่นแหละที่เรียกว่ากิเลสมันเล่นงานนะเพราะกิเลสเนี่ยถ้าแปลแบบนี้หน่อยก็แปลว่า จิตใจมันอักเสบตลอดเวลานะ แล้วก็มีความมืดคืออวิชชาเนี่ยเป็นตัวกลางกั้น นะอวิชชานี่มันกลางกั้น อวิชชากั้นทำกั้นอะไรบ้าง รวมๆเลยกั้นไม่ให้เจริญกุศล กั้นให้ไปทำอกุศลได้ยาวๆ กุศลเนี่ยให้เจริญน้อยๆหน่อยอกุศลทำให้มากๆหรือไม่ให้ทำกุศลเลยนั่นแหละคืองานของอวิชชา สัตว์โลกนี้ถูกขังไว้ในกรงคือกิเลส ถูกขังไว้ในกรงคือความเศร้าหมองเนี่ยนะ โลกสันนิวาสตกอยู่ในอวิชชาเป็นดุจคนตาบอด ถูกกิเลสนี้หุ้มห่อไว้ยุ่งเหมือนเส้นด้าย นุงนางดังหญ้าปล้องและหญ้ามุงกระต่าย ชีวิตมันเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความสับสนจริงๆอะนะชีวิตของแต่ละคนเนี่ยสับสนอลเวงแล้วก็ ในท่ามกลางหมู่คนที่สับสนก็ไปเจอแต่คนที่สับสนมันก็เลยยุ่งกันไปหมดเลยนะ ช่วยกันทำให้ยุ่งยุ่งยุ่งยิ่งยุ่งเลย พันพอยุ่งยุ่งอย่างนี้ก็ยุ่งด้วยความชั่วนั่นแหละ ก็เลยหาล่วงพ้นอบายทุคติวินิบาต และสังสารวัฏไปได้ไหมก็เฝ้าขันธ์ธาตุอายตนะอยู่นี่แหละ ถูกอวิชชาเนี่ยเป็นต้นรัดรึงเอาไว้เป็นผู้เกลือกกลั้วด้วยกิเลส อันความยุ่งคือราคะโทสะและโมหะทำให้นุงนางหมดแล้ว นะราคะนี่เป็นเหตุให้ยุ่งจริงๆเลยนะโทสะก็เป็นเหตุให้ยุ่งยิ่งความหลงเนี่ยยิ่งหลงเนี่ยยิ่งยุ่ง ก็เลยนุงนางไปหมดเลยนะเรียกว่าอินนุงตุงนางเต้ไปหมดเลย จับต้นชนปลายไม่ถูกไม่รู้จะแก้ณตรงไหนไม่รู้จะขึ้นต้นเริ่มต้นที่ไหนลงอย่างไรอะไรยังไงไม่เห็นเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด แม้แต่อย่างเดียว พระพุทธเจ้ามองเราทั้งหลายนี้ได้อย่างทะลุปรุโปร่งหมดเลยนะ เรียกว่าพระองค์เนี่ยรู้จักเราเนี่ยมากกว่าเรารู้จักเราทั้งที่เราเนี่ยอยู่กับตัวเองตลอดแต่เราไม่รู้เลยปัญหาของตัวเองนี่เป็นยังไงนะชีวิตของเราเนี่ยเป็นอย่างไร พระองค์เนี่ยมองเห็นชีวิตของเราทั้งหลายอย่างทะลุปรุโปร่งอย่างนี้ พระองค์ก็ได้แต่กรุณา หวังว่าจะนำความทุกข์เหล่านั้นออกให้ หวังว่าจะนำความทุกข์เหล่านั้นออกให้แต่ก็ไม่ง่ายหรอก นะไอ้การที่จะเอาความทุกข์ออกจากผู้อื่นเนี่ยไม่ง่ายใช่ไหมอย่างคิดง่ายๆถ้าเขาไม่สบายใจเนี่ยเราพูดยังไงให้เขาสบายใจเนี่ยพูดง่ายไหม ยิ่งเรื่องที่เขาลำบากใจและเป็นเรื่องใหญ่มากเลยไปช่วยเขายังไงให้เขาสบายใจ สมมติญาติเขาตายเราไปพูดว่ายังไงบอกเฮ้ยธรรมดาคนเราเกิดแก่เจ็บตายพูดแค่นี้เขาจะสบายใจหรือ ไม่ง่ายนะอย่างเขาจะตายอยู่แล้วเนี่ยจะไปพูดให้เขาสบายใจนี่จะไปพูดว่ายังไง นั่นนะแล้วเขาเสียหายเนี่ยนะ เสียเงินเสียทองเป็นต้นเนี่ยถูกปล้นถูกโกงไปเราจะไปพูดยังไงให้เขาสบายใจ อันนั้นอย่างหนึ่งแล้วถ้าเขาถูกกิเลสเล่นงานแล้วจะไปพูดยังไงไม่ให้กิเลสมันรบกวนใจของเขา นั้นสัตว์โลกนั้นไม่ใช่จะช่วยได้ง่ายๆ นั้นทั้งยุ่งด้วยทั้งเดือดร้อนด้วยทั้งทุกข์ด้วย พระองค์ก็กรุณานะแต่วิธีที่จะแก้ปัญหาได้เด็ดขาดก็คือการแสดงธรรมให้เขาฟังอ่ะนะ ต่อเมื่อเขามีบุญมีวาสนามีอุปนิสัยเขาได้ฟังธรรมแล้วนั่นแหละพอช่วยได้บ้าง และที่สำคัญเนี่ยตอนที่เขาไม่สบายใจจริงๆเนี่ยไปพูดธรรมะนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์ จะต้องพูดตอนที่ค่อนข้างสบายใจหน่อยนะตอนหลังไม่สบายใจยังพอนึกถึงธรรมะได้บ้างหลายคนขอเรียนธรรมะตอนไม่สบายใจ จะเข้าใจสักเท่าไหร่เนาะเนี่ยนะหมายความว่า ป่วยก่อนแล้วค่อยทำงาน จะได้เรื่องอะไร นี่ต่อไปโลกสันนิวาสเนี่ยถูกกองตัณหานี่สวมเอาไว้เคยเห็นสุนัขถูกสวมคอแล้วถูกลากถูกดึงไปไหมหรือพวกสัตว์ที่ถูกอะไรสวมคอแล้วดึงไปฉันใดพวกเราทั้งหลายเนี่ยนะไปที่ไหนเนี่ยตัณหามันดึงไปนะ ไปเที่ยวไปตามที่ต่างๆก็ถูกตัณหาเนี่ยมันฉุดมันดึงไป มันดึงตามทวารต่างๆนะดึงทวารตาให้ไปดูดึงทวารหูให้ไปฟังเนี่ยมันดึงไป ถูกตาข่ายคือตัณหานี่ครอบคลุมเอาไว้ ถ้าพวกที่ เอาตาข่ายดักปลานี่จะเห็นชัดว่า ปลาทั้งหลายเนี่ยที่ถูกวงตาข่ายล้อมเอาไว้ออกไปไหนก็ไปไม่ได้ ลอยไปตามกระแสแห่งตัณหากระแสตัณหาเนี่ยพัดพาไป ประกอบด้วยตัณหาสังโยชน์ซ่านไปตามตัณหานุสัย เดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนเพราะตัณหาเร่าร้อนด้วยความเร่าร้อนเพราะทิฏฐิถูกโครงร่างคือทิฏฐิสวมไว้ถูกคายคือทิฏฐิครอบคลุมเอาไว้ลอยไปตามกระแสทิฏฐิประกอบด้วยทิฏฐิสังโยชน์ซ่านไปตามทิฏฐานุสัยเดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนเพราะทิฏฐิเร่าร้อนด้วยความเร่าร้อนเพราะทิฏฐิไอ้ทิฏฐิคือ ทิฏฐุปาทานเนี่ยไอ้ความสำคัญว่าเป็นตนเป็นของของตนเนี่ยยิ่งใหญ่มากตัณหาก็พาเพลินทิฏฐิก็พาสำคัญว่านั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเราทั้งตัณหาทั้งทิฏฐินี่ก็พาให้เดือดร้อนให้เร่าร้อน เดือดร้อนเร่าร้อนแค่ไหนล่ะ ก็เหตุการณ์ในโลกนี้เนี่ยนะความที่เราอาจจะมองชีวิตแค่ตัวเองก็ได้แต่ถ้ามองชีวิตโดยรวมของโลกนี้ โลกนี้เป็นโลกที่สบายนักหรือ เป็นโลกที่มีแต่ความสุขโดยส่วนเดียวหรือก็ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม เข้าไปเถอะตำแหน่งไหนของโลกไปอยู่แล้วมีความสุขจริง เราคาดเดานะว่าตรงนั้นคงจะสบายตรงนี้คงจะดีไปเถอะใครไปพบบ้าง มันสบายจริงๆเลยนะมันดีจริงๆเลยไปเถอะ ถ้าขอมาก็มีแต่ตอนเจริญกุศลนี่แหละดูแต่สบายดูจะดีกว่าอย่างอื่นนะถ้าเป็นปกติทุกตำแหน่งในโลกนี้ว่าเห็นก็มันเดือดร้อนเหมือนกันหมดเพราะไปอยู่ที่ไหนก็ชาติชรามรณะไปหมดกิเลสก็เล่นงานตามเดิมเนี่ยนะ มันโลกเนี่ยมันจึงถูกไอ้ตัณหากับทิฏฐิเนี่ยมันทำให้เดือดร้อนโดยเฉพาะแม้กระทั่งว่าในน้ำเนี่ยนะ พวกน้ำเย็นๆเนี่ยพวกล้างบาปก็ไปอาบน้ำเย็นอยู่นั่นแหละ ร้อนๆอย่างเงี้ยนะพวกที่ต้องประกอบอาชีพเนี่ยนะอย่างอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยถามว่าโยมว่าคนสบายสักเท่าไหร่ไหม คนตากแดดก็อยู่ในร่มไหนมากกว่ากันทั้งโลกเลยนะ คนตากแดดเร่าร้อนเนี่ยมีมากกว่าร้อนระอุอยู่นั่นแหละ ร้อนข้างนอกแล้วก็ร้อนข้างในใจนี่มันพาร้อนก่อนก็เลยไปตากแดดที่เร่าร้อนเนี่ยนะ โลกสันนิวาสถูกชาติติดตาม ชาตินี่มันตามไปทุกหนทุกแห่งใช่ไหม ชราก็รัดรึงรัดเอาไว้ พยาธิก็ครอบงำ พยาธิก็ครอบงำซะจนหมดเรี่ยวหมดแรงไงมรณะก็เข้าไปตัดคอหั่นเลย ก็เลือกหั่นได้ตามเต็มที่นะ ก็เลยตกอยู่ในกองทุกข์มันไม่ใช่กองทุกข์มันไม่ใช่ทุกข์อันเดียวนะมันกองจริงมันเป็นกอง ถูกตัณหานี้ฉุดไปห้อมล้อมด้วยกำแพงคือชราไปตรงไหนจะพ้นใช่ไหมเพราะถูกคุกคือชราเนี่ยล้อมไว้เสร็จแล้ว ถูกบ่วงมัจจุราชนี่คล้องคอเอาไว้แล้วก็เหมือนกับที่เขาไปล่าสัตว์มาจากป่าใช่ไหมเขาก็คล้องเอาไว้รอวันประหาร ถูกเครื่องจองจำใหญ่เนี่ยมัดเอาไว้ถูกเครื่องมัดคือราคะมัดเอาไว้ถูกโทสะมัดไว้ถูกโมหะมานะทิฏฐิกิเลสและทุจริตเนี่ยผูกพันเอาไว้ เสร็จแล้วก็พากันเดินไปในทางที่แคบมาก ทางแคบเนี่ยนะทางไปอบายทุกขติวินิบาตนรกจริงๆแล้วเป็นทางที่แคบมาก จะต้องคอยหลบหลบหลีกๆนะ ถ้าว่าจริงๆเนี่ยไปทำบุญเนี่ยนะก็เดินไปอย่างสง่าผ่าเผยแต่ถ้าจะไปทำบาปเนี่ยนะต้องค่อยๆหลบค่อยๆหลีกไปใช่ไหม อกุศลเนี่ยทำเนี่ยจะต้องคอยหลบคอยหลีกหาช่องหาจังหวะหาโอกาส ซึ่งถือว่าเป็นทางแคบเวลาไปเกิดเป็นเดรัจฉานก็อยู่ในโลกที่คับแคบเนี่ยนะ ถูกเครื่องพัวพันเนี่ยมากมายพัวพันเอาไว้ตกไปในเหวใหญ่เหวคือ ชาติชราและมรณะเนี่ยนะ แล้วก็เดินทางไปสู่ที่กันดารมาก เดินไปในมหาสงสาร มหานี่ก็ใหญ่นะสงสารก็คือลำดับแห่งขันธ์ธาตุอายตนะที่ไหลสืบเนื่องไป แล้วก็กลับตกลงไปในหลุมลึก ลึกขนาดไหนโน่นนะอเวจีเป็นต้นโลกันตนรกไปถึงโน่นนะกลิ้งเกลือกอยู่ในหลุมใหญ่คือวัฏฏะเนี่ยนะ โลกสันนิวาสถูกห้ำหั่นลุกโชนไปด้วยไฟคือราคะ ไฟคือโทสะไฟคือโมหะชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาส โลกสันนิวาสเนี่ยทุรนทุรายเดือดร้อน ไม่มีอะไรต้านทานอยู่เป็นนิดเคยเห็นคนที่กระสับกระส่ายไหม นั่นแหละ ต้องรับอาชญาอาชญาหมายถึงว่าต้องรับตามความชั่วของตัวเองตัวเองเคยทำชั่วเช่นใดไว้ก็ต้องมาเดือดร้อนเพราะความชั่วที่ตัวเองได้ทำเอาไว้ ต้องกระทำตามอาชญาคือผลของความชั่วเนี่ยนะ ถูกเครื่องผูกคือวัตตะผูกมัดเอาไว้ปรากฏที่ตะแลงแกงที่ไหน ปรากฏที่ตะแลงแกงก็คือแดนประหาร ลานประหารชีวิตแล้วในโลกนี้ตรงไหนไปอยู่แล้วมันพ้นจากการประหารบ้าง ไปอยู่ตรงไหนที่พ้นจากความตายมีไหมไม่มีเพราะสัตว์โดยมากถือว่าปรากฏอยู่ที่ตะแลงแกงหมด โลกสันนิวาสไม่มีที่พึ่งควรได้รับกรุณาอย่างยิ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพิจารณาเห็นดังว่ามานี้จึงทรงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์พระองค์ทรงกระทำการจำแนกโดยอาการ89อย่างด้วยประการฉะนี้พระพุทธเจ้านี้มีพระมหากรุณาแผ่ไปอย่างนี้เนี่ยเช้าเย็นและเข้าระดับฌานด้วยนะ ไม่ใช่แผ่ไปสักแต่ว่ากรุณาแล้วใจเศร้าไม่ใช่ พระองค์เนี่ยใจที่ผ่องใสมีกรุณาที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นกรุณาระดับอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิปฐมฌานทุติยฌานและตติยฌานเนี่ยนะ กรุณาอันนี้แหละที่พระองค์เนี่ยแผ่ไปยังหมู่สัตว์ทั้งหลาย อันนี้เป็นมหากรุณาสมาบัติญาณเป็นอสาธารณญาณข้อที่4ของพระองค์